สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราหยิบเอาเนื้อหามาจากช่องเปิดไมค์ไปเรื่อยค่ะ ซึ่งนำเสนอเรื่องราวจากฤทธิ์มีดสั้น ตอนที่ 3 ของท่านโกเล้งมาคุยกัน เปิดฉากมานี่แบบว่าเข้มข้นเลยนะคะลี้คิมฮวงตัวเอกของเรากำลังเผชิญหน้ากับกลุ่มคนที่ไม่น่าไว้ใจเลย ท่ามกลางหิมะโปรยปรายเลยค่ะ
ใช่ครับบรรยากาศนี่ตึงเครียดมาก กลุ่มคนที่มานี่แต่ละคนไม่ธรรมดาเลยนะครับ มีทั้งง้อ20แสชายชราที่แม้ขาจะพิการนะแต่ว่าวิชาตัวเบานี่สุดยอดมาก ตามมาด้วยแช่เม่งนายใหญ่สำนักคุ้งภัยราชสีทอง แล้วก็กลุ่มที่ดูประหลาดที่สุดศิษย์ทารกเบญจพิษ4คน คือแต่งกายเหมือนเด็กทารกเลย แต่แววตานี่อำมหิตบ่งบอกว่าไม่ใช่เด็กแน่นอนครับ
และที่แปลกนะคะ คือกลุ่มศิษย์ทารกเนี่ยกลับรู้เรื่องอดีตของลี้คิมฮวงเยอะมากเลยทั้งที่เคยเป็นบัณฑิต ชื่อเสียงเรียงนามว่าลี่ท่ามฮวย หรือแม้แต่เรื่องความร่ำรวยในอดีต การรู้ข้อมูลพวกนี้มันทำให้ สถานการณ์ยิ่งน่าสนใจว่า จริง ๆ แล้วพวกเขาต้องการอะไรกันแน่
นั่นสิครับ ตอนแรกพวกเขาก็อ้างไปเรื่อย อ้างเรื่องหุ่นหิมะบ้าง เรื่องแก้แค้นให้ลูกน้องบ้าง แต่สุดท้ายก็เผยความต้องการจริง ๆ ออกมา ก็คือห่อผ้าล้ำค่านั่นเอง ที่พวกเขาเชื่อมากๆ ว่าอยู่กับลี้คิมฮวง คือปักใจเชื่อเลยว่าอสรพิษดำที่ตายไปแล้วน่ะ ไม่มีทางขโมยของสำคัญขนาดนี้ไปได้แน่ ๆ ครับ
ลี้คิมฮวงก็ปฏิเสธนะคะว่าไม่มีห่อผ้า แต่ว่าด้วยสถานการณ์กดดันขนาดนั้นน่ะ การปะทะมันดูเหมือนจะเลี่ยงไม่ได้เลย เขาก็เลยใช้ไหวพริบแบบว่าแกล้งยอมรับไกลๆแล้วก็ขอเวลาหนึ่งชั่วยามหรือราวๆ2 ชั่วโมงบอกว่าไปไตร่ตรองแต่จริง ๆ คือซื้อเวลาหาทางแก้ปัญหาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซื้อเวลาหลวนๆ ซึ่งพอได้เวลามา หลีคิมฮวงก็ไม่รอช้าเลย พอกลุ่มนั้นล่าถอยไป เขาก็หันไปบอกอาหุย สหายใหม่ที่เพิ่งรู้จักกัน ว่าภารกิจด่วนจีเลย คือต้องตามหาโจรตัวจริงที่ขโมยห่อผ้าไปให้ได้ ภายในหนึ่งชั่วยามนี้แหละ เขาค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นคนของแชเม่ง ไม่ใช่อสรพิษดำอย่างที่คนอื่นเข้าใจ
อ๋อ มีฉากหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะคะ คือลี้คิมฮวงขอให้อาหุยแยกทางไปก่อน เพื่อความปลอดภัยของอาหุยเอง เขาพูดทำนองว่าตัวเองเป็นคนโดดเดี่ยว ไม่ควรมิตรสหายร่วมทาง เพราะทางข้างหน้ามันอันตราย มันสะท้อนความรู้สึกข้างในของลี้คิมฮวงได้ดีมากๆเลย สุดท้ายอาหุยก็ยอมจากไปท่ามกลางพายุหิมะนั่นแหละค่ะ
พออาหุยไปแล้วลี้คิมฮวงก็ไม่เสียเวลาครับ มุ่งหน้าตามหาเบาะแสคนร้ายทันที เป้าหมายคือโรงเตี๊ยมเก่าแห่งหนึ่ง ที่เขาคาดว่าคนร้ายน่าจะไปหลบซ่อน หรือไปรวมตัวกันที่นั่น
แต่พอไปถึงโรงเตี้ยม โอ้โห ภาพที่เห็นกลับน่าตกใจมากๆเลยค่ะ คนที่เขาตามหาทั้งแชเม่ง ง้อหยี่สิบแส แล้วก็ศิษย์ทารกทั้งสี่คน กลายเป็นศพไปหมดแล้ว นอนเกลื่อนอยู่ข้างใน สภาพศพนี้แบบว่าบ่งบอกว่าถูกสังหารด้วยเพลนกระบี่ที่รวดเร็วเฉียบคมมากๆ ชนิดที่บางคนตายในท่ายืนพิงเสาอยู่เลยนะคะ
ใช่ครับ ความเร็วระดับนั้นทำให้ลี้คิมฮวงเองก็ทึ่งเหมือนกันว่า ใครกันนะ ที่มีฝีมือดาบได้ขนาดนี้ แต่แล้วเขาก็เหลือบไปเห็นข้อความที่สลักไว้บนเสาด้วยปลายกระบี่ มันเป็นลายมือที่คุ้นเคยครับ
เป็นข้อความจากอาฮุยนี้เอง เขียนไว้สั้นๆ แต่ชัดเจนมากเลยว่า ท่านช่วยฆ่าคนให้ข้าพเจ้าหนึ่งคน ข้าพเจ้าก็ช่วยฆ่าคนเหล่านี้ให้ท่านหนี้สินไม่ติดค้างกัน เป็นการตอบแทนที่ลี้คิมฮวงช่วยจัดการศัตรูให้ก่อนหน้า สะท้อนนิสัยตรงไปตรงมาไม่ชอบติดค้างหนี้บุญคุณใครของอาฮุยจริง ๆ ค่ะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ อาฮูยังทิ้งร่องรอยเป็นลูกศรชี้ทางไว้ให้อีกด้วย ลี้คิมฮวงก็ตามรอยไปจนเจอเจ้าของโรงเตี้ยม ที่ซ่อนตัวด้วยความกลัวสุดขีดเลย และในที่สุดก็พบอั้งฮันมิง ลูกน้องของแช่เม่ง ซึ่งเป็นโจรตัวจริงที่ขโมยห่อผ้าไป ถูกอาฮุยจับมัดรอไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ
ถึงตอนเผชิญหน้ากับตัวการแล้วสินะคะ ลี้คิมฮวงก็เริ่มสอบสวนอั้งฮันมิง พยายามเค้นความจริงเรื่องห่อผ้า แต่พออีกฝ่ายยังปากแข็ง ลี้คิมฮวงก็เลยตัดสินใจใช้มีดสั้นคู่ใจนั่นแหละค่ะ ลองกรีดเบาๆที่หน้าอกเพื่อข่มขู่ แต่ว่านะ กลับเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น มีดมันกรีดไม่เข้า เหมือนกรีดลงบนแผ่นเหล็กยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ
ใช่ครับ ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย ลี้คิมฮวงนึกขึ้นได้ทันที ว่าอังฮั่นหมิงต้องสวมของวิเศษในตำนานอยู่แน่ ๆ นั่นคือกิมซีกะ หรือที่เรียกว่าเกราะไหมทอง ที่เล่าลือกันว่าเหนียวชนิดที่ ดาบฟันแทงไม่เข้า ไฟเผาไม่ไหม้ เป็นสุดยอดเกราะป้องกันตัวในยุทธภพเลยครับ
โอ้โห เรื่องมาถึงจุดนี้ได้ยังไงคะเนี่ย อังฮันหมิงมีกรอบไหมทองป้องกันตัวอยู่ แล้วแบบนี้ลี้คิมฮวงจะเอาห่อผ้าคืนมาได้ยังไงล่ะคะ แล้วเจ้าเกราะนี่มันมีที่มายังไงกันแน่ น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ
ครับ ความลับของเกราะไหมทอง แล้วก็ชะตากรรมของหอผ้าสำคัญผืนนั้น จะเป็นยังไงต่อไป คงต้องไปลุ้นกันต่อในตอนหน้าของฤทธิ์มีดสั้นละครับ
ใช่เลยค่ะ อย่าลืมติดตามเรื่องราวตอนต่อไปจากช่องเปิดไมค์ไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ